สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรอกตกปลานะครับ แบรนด์ Ryobi นะครับ รุ่น Zauber LT นะครับ เป็น Zauber ตัวใหม่ที่ออกมาในปี 2023 ที่นำเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ 3,000 นะครับ รุ่นนี้ก็จะผลิตมา 4 เบอร์นะครับ ก็มีเบอร์ 1,000 2,000 3,000 4,000 นะครับผม ก็เดี๋ยวเราลองไปดูสเปคของตัวรอกกันดูนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเบอร์ 3,000 นะครับ ก็จะมี gear ratio นะครับ อัตราทดก็จะอยู่ที่ 5.0 ต่อ 1 นะครับ Max Drag Power กำลังเบรกสูงสุดก็อยู่ที่ 5 กิโลนะครับ Weight ก็น้ำหนักก็จะอยู่ที่ 247 กรัมนะครับ Ball bearing นะครับ ลูกปืนก็จะอยู่ที่6+1นะครับ Line Capacity นะครับ เป็นอัตราการจุสายนะครับ ก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ หน้าตัด 0.235 มิลลิเมตรอยู่ที่ 280 เมตร หน้าตัด 0.285 มิลลิเมตรจะอยู่ที่ 200 เมตรนะครับ อัตราการจุสายคร่าวๆนะครับ เรามาดูเทคโนโลยีกันนะครับที่ Ryobi ใส่มาในรุ่น Zauber LT ตัวนี้นะครับ ก็จะมี CNC Machine Aluminum Die Casting Body and Side Cover นะครับ Body และ Side Cover จะผลิตจากวัสดุอลูมิเนียมนะครับ โดยวิธีการ CNC Machine ก็จะได้ความแม่นยำในการผลิตนะครับ อันที่ 2 ก็คือ Titanium Carbon Rotor นะครับ ก็คือโรเตอร์ก็จะผลิตจากวัสดุผสมระหว่างไทเทเนียมกับคาร์บอนนะครับ ที่ 3 ก็ Titanium Main Shaft Main Shaft หรือเฟืองหลักของ Ryobi Zauber LT จะผลิตมาจากไทเทเนียมนะครับ อันที่ 4 AL Forged Fully Machine Spool นะครับ spool ก็จะผลิตมาจากวัสดุอลูมิเนียมความแข็งแรงสูงครับ Worm Shaft Oscillation จะเป็นระบบเรียงสายหรือระบบควบคุมการเก็บสายนะครับ เป็นระบบเฟืองตัวหนอนก็จะทำให้เก็บสายได้สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ สุดท้ายก็เป็น Super Slow Oscillation การขึ้นลงของตัว spool จะขึ้นลงแบบช้าๆนะครับ เพื่อให้การเก็บสายสวยงามนะครับ โดยรวมคร่าวๆน่าจะประมาณนี้ครับ สเปคข้างกล่องครับ เราไปดูตัวรอกภายในกันครับ ก็จะมีถุงรอกมาให้ด้วย แผ่นรอง spool แล้วก็คู่มือนะครับ โอ้ Ryobi Zauber ตัวนี้ทำมาเป็นแขนเกลียวแล้วนะครับ ทำแขนมาเป็นแขนเกลียว แขนเป็นทรง robot แขนเกลียวนะครับ เป็นโลหะเนาะ knob ก็เป็นโลหะนะครับ โอ้ ถือว่าทำมาสวยสวยงามเลยนะครับตัวนี้ เกลียวก็ขยับได้นะครับ โอเคครับ เราไปลองดูตัวรอกกันครับ รอกตัวนี้ก็ Zauber LT นะครับ ทำมาสวยงามนะครับ ถือว่าสวยงามเลยนะครับ ลวดกวนสายโอ้ลวดเส้นใหญ่มากนะครับ โอ้ทำมาเส้นใหญ่มาก โอ้ที่เสียงก็เพราะนะครับ ลองไปดูด้านในกันดูครับ ซีลกันน้ำมาด้วย spool นะครับโอ้ spool เบามากเลยนะครับ เบา เบาหวิวเลยนะครับ spool เบามากครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคลิกเสียง ถ้าเทียบกับ Zauber รุ่นเก่าๆ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นคลิกเสียงระบบคลิกเสียงแบบใหม่นะครับ แกนก็ถือว่าไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ อ๋อเป็นคลิกเสียงแบบใหม่ตัวนี้ โอ้คลิกเสียงเสียงก็เพราะอยู่นะครับ ถือว่าเพราะอยู่ แต่ตัวนี้ เบรกก็ถือว่าหนึบเลยนะครับ โอ้เบรกหนึบเลยนะครับ เบรกหนึบเลย ตัวนี้ลูกปืนก็ได้เป็น6+1ตลับนะครับ ลูกปืนจะน้อยกว่าพวกตัว Zauber รุ่นเก่านะครับ Zauber G จะเป็น8ตลับนะครับ จะน้อยกว่าไป1ตลับนะครับ โรเตอร์ก็เจาะไล่เบามานะครับ ดูแข็งแรงดีนะครับ บีบไม่ค่อยลงเลยนะครับ แข็งแรงดี เป็นไทเทเนียมคาร์บอนครับจำไม่ผิดเมื่อกี้ ใช่ไหมครับ ใช่ครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่น้ำหนักเบาถือว่าเบาเลยนะครับ ไม่หนักเลยนะครับตัวนี้ ถือว่าน้ำหนักเบาเลยเป็นอลูมิเนียมนะครับ body กับโรเตอร์ โอเคครับ เดี๋ยวลองไปใส่แขนลองหมุนดูครับ สังเกตดู spool ค่อยๆขึ้นลงนะครับ หมุนถือว่าลื่นเลยนะครับ ลื่นเลย ถือว่าลื่นเนียนเลยนะครับ หมุน โอ้ ลื่นเนียนดีครับ คลิกเสียงก็ เหมือนตัวเดิมครับ ก็ไม่ เสียงก็ประมาณตัวเดิมไม่ได้ดังไม่ได้กังวานอะไรมากนะครับ แต่ก็ได้ยินอยู่ครับ ตัวนี้ spool ก็จะเป็น spool โค้งนะครับ ก็ น่าจะตอบโจทย์ดีนะครับ น่าจะตีออก ได้ดีเลยนะครับ เป็น spool โค้งเฉียงขึ้นนิดนึงนะครับ มันจะช่วยทำให้ตีสายได้ไหลลื่นขึ้นนะครับ โอ้ก็ทำมาสวยนะครับ สีทองเลย โอ้ตัวนี้จะเบากว่าตัวรุ่นพี่ Zauber G ตัว สีน้ำตาล สีแดง พอสมควรเลยนะครับ เบากว่าไปพอสมควรเลยนะครับ ตัวนี้ โอ้ก็ถือว่า หมุนก็ดูลื่นๆดีนะครับ ลื่นดีไม่มีปัญหาเนาะ ลื่นดี โอ้ก็เป็นรอกที่น่าใช้ตัวหนึ่งนะครับ ถอยหลังได้ล็อกได้ มีการ reverse ด้วยนะครับตัวนี้ ตัว reverse ได้ด้วย โอเคครับ สรุปโดยรวมก็ตัวนี้ก็ เป็นรอก Ryobi ตัวใหม่ Zauber LT นะครับ ปี 2023 นะครับ ก็เป็นรอกที่น่าใช้อีกหนึ่งตัวนะครับ ของแบรนด์ Ryobi รุ่น Zauber LT นะครับ ก็น้ำหนักก็จะเบามากนะครับ เบอร์ 1,000 2,000 3,000 4,000 นะครับทำมา 4 เบอร์เนาะ ก็ตัวนี้ก็ โอ้ น่าจะตอบโจทย์ไปทางงานแข่งเป็นหลักเลยครับที่ต้อง จับคัน ทั้งวันนะครับเพราะว่าตัวรอกนี้ถือว่าเบาเลยครับถือว่าไม่หนักเลยนะครับ เบามากเลย247กรัมถือว่าไม่หนักมากเลยนะครับ เทียบกับตัวเก่าที่เป็น Zauber G ก็จะประมาณ305กรัมนะครับ โอ้ก็จะเบากว่ากันไป โอ้เยอะเลยนะครับ ประมาณเกือบ60กรัมเลยนะครับ แขนก็โหแน่นๆเลยครับเพราะว่าตัวนี้ก็จะได้เป็นแขนเกลียวเนาะ เตอร์ก็จะเจาะมาดีไซน์ก็สวยงามนะครับทำมาสวยงามดี โดยรวมตัวนี้ก็จะเหมาะ กับงานพวกงานสวายแข่งปลาดุกแข่งตีจุ๊บนะครับ เหมาะอยู่นะครับหน้าดินก็ได้นะครับมันก็จะ เบาหน่อยแต่เดี๋ยวก็ต้อง เดี๋ยวไปลองทดสอบกันดูครับ เดี๋ยวไปลองทดสอบดูก่อนว่าความแข็งแรงตัวนี้จะ สู้ทางรุ่นพี่ได้ไหมนะครับรุ่นพี่ที่เป็น Zauber G Zauber Red นะครับที่เป็น สีชมพูสีแดงนะครับว่า รุ่นน้องตัวนี้จะความแข็งแรงนี่จะสู้รุ่นพี่ได้ไหมนะครับ แต่โดยรวมถือว่าเป็นรอกที่น่าใช้นะครับน่าใช้ เพราะว่า ราคาก็ไม่แพงมาก 2,000 นิดๆนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ